สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรสอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เข้าหัวลำโพงอีกเช่นเคย แต่ปกติเข้ามาจะเห็นปู่ 4019 ทำหน้าที่สลับลากจูงค่ะ แต่วันนี้เข้ามาเจอ 4012 เป็นปู่ GE อีกคันหนึ่งนะคะ ที่อายุราว 59 ปีตอนนี้แต่ยังไม่ปลดประจำการ ยังคงใช้ในงานลากสับเปลี่ยนหรือว่าลากจูงในเส้นทางใกล้ๆค่ะ แต่ 4012 เนี่ยเรายังไม่เคยเห็นค่ะ ยังไม่เคยเห็นทำขบวน แต่วันนี้ทำหน้าที่สับเปลี่ยนลากจูง ในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ วันนี้เที่ยงเที่ยงเข้ามาก็เห็นปู่ยืนอยู่ตรงนี้ ควันโชยมาเลยค่ะ สำหรับปู่ GE นี่นะคะก็ มีทั้งหมด 50 คันที่ในรุ่นเดียวกันก็จะมี 4001 จนถึง 4050 ตอนนี้ก็มีปลดระวางบ้างนะคะ แต่ว่ารถไม่แน่ใจว่ามีกี่คันต้องขออภัยด้วย เพราะว่ายังไม่ได้ ศึกษา แต่ที่เห็นสับเปลี่ยนลากจูง แล้วก็ทำขบวนตอนนี้ที่เราเห็นนะประจำก็จะมี 4005 4001 ตัวอย่างอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ ตัวอย่างประมาณนี้ ที่เห็นเพราะว่าเมื่อวันก่อนที่ออกไปที่ศรีราชาก็จะ ใช้ 4005 ลากจูงทำขบวนธรรมดา กรุงเทพภูตาหลวง โอ้ ทุกคนคะ จะได้เข้ามาไม่ทัน
โปรดทราบท่านที่รอรับและอีกหนึ่งท่านที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาที่
4554
212 จากสถานี โปรดเข้าไปรอรับได้ที่ชานชาลาที่ 7 ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาที่ 212 จากสถานี
นั่นขบวนอะไร
กำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 7 ขอบคุณค่ะ
เพิ่งเที่ยง 12 นาทีเอง พี่ๆเพื่อนๆท่านใดทราบบอกนะคะ ลากออกไปจากชานชาลาที่ 9 ค่ะ โอ้ เสียดายอะไปไม่ทัน มัวคุยกับปู่ 4012 อยู่ 4414 ค่ะ เข้ามาจากสะพานหิน เที่ยงวันเสาร์ ที่ 25 เดือน 2 ปี 22 ค่ะ ปี 23 พูดผิดพูดถูก ยังไม่ได้ทานข้าว ยังไม่ทานมื้อเที่ยงนะคะ เข้ามาจากตะพานหินค่ะ โอ้ 442 4222 โอ้ my god รถเห็น 4222 สวยมากทำสีใหม่ วันนี้ 4222 โอ้โห สีใหม่เอี่ยม สวย ใหม่เอี่ยมทั้งคันเลย เจอที่หัวลำโพง โอ้โห เพิ่งสีใหม่ๆเลย สียังไม่แห้งเลย เข้ามาหัวลำโพงวันนี้ สวยมากเลย วันนี้ไม่รู้ว่าเข้ามาทำขบวนอะไรนะคะ ที่หัวลำโพง 4222 สวยมาก อ๋อชานชาลาที่ 7 ค่ะ น่าจะไปทำ211โอ้ วันนี้เจอของดี Alsthom 4222 ทำขบวนธรรมดานะคะ 211 จะออกจากกรุงเทพ 12:55 น.แต่ว่ารถคงไม่ได้รอส่ง ให้พี่ๆเพื่อนๆดู หัวลากสวยๆเลยค่ะวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นรถมารอคีฮาอีกทีนึง หน้าโรงจอดก็มี ปู่จอดอยู่อีกคันนึงเหมือนกัน แต่ว่ามองไม่เห็นนะคะว่าเป็นหมายเลขอะไร ก็จะมีฮิตาชิ 4514 จอดอยู่ตรงนั้นกับปู่อีกคันนึง แต่มองไม่เห็นว่าปู่เป็นเบอร์อะไรค่ะ แล้วก็ปู่อยู่ด้านหลังอีกคันนึง 4046 โอ้วันนี้เจอปู่ในหัวลำโพงหลายคันมาก ทั้งสับเปลี่ยนทั้งมาจอด ทั้งรอทำขบวน โน่นค่ะทุกคน 4222 ทำขบวน 211 ค่ะ โอ้ยสวยมากวันนี้ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ